เฮ้ยเจออาร์ก็สาม เวียซีอุ้ยยิงไม่ทันว่ะมันวิ่งไปแล้ว เวียตายอาร์ก็สามตาย
คงมากไม่เยอะ
ตายหนึ่ง เอลวีตาย
กัน
ตายหนึ่ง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  ตายหนึ่ง สาม ตาย
เหลือป่ะ
ตายหนึ่ง
มันอะ
ฮัลโหลไปชิดจุดโดดคนนึง
ตายหนึ่ง
ผมปั๊มยามได้กระโดด กระโดด
ตาย
ไปไปดันให้หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านในบ้าน
ตายสอง
อ๋อมันสว่างแล้วนะ เนี่ย
ตายหนึ่ง
แล้ว
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
เฮ้ยพี่ไม่จะขึ้น
ตายหนึ่งตาย ได้เสียงขยับไม้ปะ โอ้ย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
ในพุ่มซ้าย
เออคิวใจเย็นคิว คิวรอดรอด หันมาพี่ได้ป่าวะ
เอ็นตาย
คิวมึงอย่าเพิ่งไปคิว
สิกตายสิกตาย
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ในพุ่มตายในพุ่มตาย
เออเออ
ในพุ่มตายการแดงสองกัน ตาย
เออ มันทำอะไรอยู่
ตาย
หลังรถตู้นะ
ตายหนึ่ง
ถ้ามัน
ตาย สวัสดตาย ตายหนึ่ง
เออเออ
ตายหนึ่ง
ไปตี
ตาย
บ้านดำมึงอยู่ไง
ตาย
แห้ง บ้านแทงบ้านแทง
ตายมาวินตาย
ไม่ระวัง สว่างเหรอไหนวะดูหน่อยดิ
ข้างบ้านข้างบ้าน
เออเดี๋ยวตาย
ตายโปตายหลังเนินหลังเนิน ตายหนึ่ง ติ๊กแตก แตกสอง
แตกแตก
หลังเข้าหลังเข้าโอ้ยโอ้ย ติ๊กแตก
แล้วพวกเองหลังเข้าไม่เห็นเหรอน่ะ
เดี๋ยวแป๊บตายไป
ตายสอง
อะไรพี่จอหรืออะไรพี่
จอจอ
เฮ้ยพี่
เว้ย ตาย
เฮ้ย
ตายหนึ่ง ผมเอาตรงไหนได้ โอ้ยนี่คนใหญ่เลยสัตว์
ไม่กูไม่เคยไอ้เหี้ยไม่เหี้ยอะไร
ตายหนึ่ง เพื่อบนหลังคาก่อน บนหลังคาตาย ตายโปตาย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง